กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดเชียงใหม่พาไปดูไส้อั่วยาวกว่าครึ่งกิโลเมตร
โอ้โห ไม่เคยเห็นก็เห็นตั้งแต่ที่นี่เลยนะคะ ไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะเชียงใหม่ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่งานหนาวนี้ที่เมืองแกน
ค่ะ
ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแกนพัฒนาอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมจะไปตื่นตาตื่นใจกับไฮไลท์เด็ดปีนี้เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมยั่ว
ยังไงคะ
ยั่วยั่วคือย่างไส้อั่วสมุนไพรยาวที่สุดในโลกปีนี้ย่างไส้อั่วยั่วๆได้ถึงห้าร้อยเมตรมีวงเล็บให้ด้วย
อืม ยังไง
โอ้โหอะไรจะยาวและน่ากินขนาดนี้ <laughs> นี่ก็เรียกวงเล็บ
นี่ไง นอกจากจะได้ตื่นตาตื่นใจกับไส้อั่วยาวแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะนักท่องเที่ยวยังได้เที่ยวชม
ค่ะ
แล้วก็ไปเซลฟี่กับทุ่งคำทุ่งดอกคำแพร่แล่ใช่ไหมพี่ดอย
แรกใช่แล้วถูก
แล้วก็ดอกคอสมอสกว่าสามล้านต้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะสามล้านต้นจริงๆนะคะ โดยภายในทุ่งดอกคอสมอสนะคะจะต้องสะดุดตากับกังหันมีชีวิต แล้วก็รองเท้ายักษ์ค่ะ สอดคล้องกับแนวคิดกังหันมีชีวิตใกล้ชิดดอกคำแพร่แล
เนี่ยอยากจะไปสัมภาษณ์จริงๆดอกเนี่ยมันชอบพี่ชอบชื่อ
่ อ่า
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือมันมันสบายๆมันชิลๆเขาคลอไปด้วยเสียงดนตรีเพราะๆเบาๆนะ
ค่ะ
จะมีการแสดงดนตรีของ Blossom Music in the Garden
Again please.
Blossom Music in the Garden เวลามี น้อยไปก่อนนะ
Thank you. ค่ะ
หลังจากที่ได้เที่ยวชมดอกไม้นับล้านต้นแล้วคุณผู้ชมจะได้นั่งบริการรถรางแอลพ่อมาน้องช่วยพี่หน่อยเถอะ
ไหนไหนไหน
แอลอะไรเนี่ย
แอลผอเมืองแกนเหมือนว่าไปดูเมืองแกนอะไรอย่างเงี้ยว่าสวยขนาดไหนใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือศัพท์ของเชียงใหม่เขาอ๋อ คุณผู้ชมนั่งรถรางแอลพอเมืองแกนแล้วก็จะไปเลือกซื้อสินค้าของที่ระลึก
ค่ะ
อาหารพื้นเมืองผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆพันไม้ดอกไม้เนี่ยเต็มที่เลยนะคะอยู่ที่
ค่ะ กาดมั่วครัวแลนได้อีกด้วยจ้า
อ่า ใครสนใจคุณผู้ชมสิบนะนี่เขาจัดครั้งที่สิบแล้ววันนี้ถึงสามมกราคมคุณผู้ชมไปกันได้เลยค่ะ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัด